สวัสดีครับ โอ้วางไหนเนาะเนี่ยพ่อใหญ่แพ้มาเล่นน้ำ
ครับ
ได้เฮ็ดหยังครับมื้อเนี่ย
ครับครับโอ้ยมาเอาเขาครับมันก็เล่นมาแวะบ้านหน้าเราก็ อย่า
เราสิซอยจุพ่อใหญ่แพ้เราสิซอยจุ เพิ่นมา
คุณน่ะเนี่ยดีๆบ้านน้าแก่น้าหนองทม
ซอยจุครับ
มาครับแซ่บๆเลยครับเด้อ กินน้ำกันพอวุฒิอยู่ใส่บัวบาดอ่ะ
ว่ายังได้เห็นด้วยอยู่นะ
ยังเห็นอยู่
นี่ครับ
เอา
โอ้
น้ำตาน้ำ ไหนมันแซ่บเทือนลงไปรถ
เพิ่นมาจะถึงหลังเขาบ่ล่ะครับ
ต้องขอเลย
หลังเขานี่นี่ตีบเขาเขา
นี่
แต่อันนั้นสีงามกว่านี่นั่นน่ะ มื้อนี้ซอยจุครับ
เนี่ย ซอยกิ้วใบข้าวเหนียวไหม
เอานำเลยนะเอาอยู่นั่นเออนะครับแล้วเนาะ
ใบข้าวเหนียวไหม
เฮ้บ โอ้ เออเอ้ยคักแล้วครับบัดนี้
ครับ
เสียบจัง
แซ่บไปเลย
ยังคักเลยล่ะติ เอาอย่างไรกันนะเอา เนี่ย
เอาผมมาจากออกกล้องพอดี
เอาเด้อ ผมว่าอยู่กล้องไปไหนกันด้วย
ฮอดมันเป็นสวัสดีครับกันเลยนะ
เออ
บ่ย้ำมันนี่นะ
ครับพ่อใหญ่มันสิลองกินน้ำเพิ่นเบิ่งครับ
นี่บวงอ่ะ
อืม
เอาเพื่อกันแล้ววะ
อืม
อืม อันนี้ลงเฟซดิ
ลองดูเด้อครับ อืม บ่มีพริกสดติเฮา ปาดตัว
สดนี้นะครับ
มื้อนี้มาเอาเข่าครับบ้านน้าแก่มาแวะบ้านหน้าเด้อ พูดนะเรา
เอาครับมาโอ้
ของดีว่าสัตว์ว่า
แซ่บๆน้ำไผ่ม้วนครับ
มาแวะกินข้าวบ้านเราครับ
อืม
อันนี้ตา อันนี้หน้าแล้วก็
อืม
เฮ็ด ถ่ายวิดีโอคือกัน
อืม
เอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะมาเด้อแซ่บๆ ลงเฟียดเดียบัตรเดี๋ยวผมอ่ะ
อืม อืม โอ้แซ่บ
ขมอมลำเจ้
อืม ยมลำ นี่แหละครับเพื่อนมาเรียนน้ำพญม้วนครับ
ร้านเสียงเนี่ย
สวัสดีครับ ผมพญม้วนมานะแก่พญม้วนคนเองผมครับ วันนี้ซอยจุเนี่ยนักกันครับ มาแซ่บๆผมกับพญม้วนครับ ซอยจุเนี่ยครับมื้อนี้ โอ้ยางคัก โอ้บ่เข้าเด้อทั้งนั้น บ่อย่างนี้เอาไปพูดบ่ตีนี่พูด อ๋อเข้าไปทั้งนั้น นำเลย หันอีกไหมเนี่ยเนี่ย
กระเทียมก็มีรบเอาหรือ
กระเทียมอยู่ในหั่นดิในตู้ดิ ตู้มากระเทียม
บ่ค่อยนั่น เงินกันดังก่อนไหมครับกระเทียม
มาเด้อครับ
เดี๋ยวกำลังชิมอยู่ <laughs> ผมก็ลงเฟียสซื่อๆนี่ล่ะ
เนี่ยงามดีครับมาเด้อ มีของน้องไพวันครับอยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลก็ดีครับมา
อาหารเสีย
อืม
อาหารสิงโตว่าว่าไป อาหารเสียอาหารสิงโต
เออ
ใส่ละบ่วง
อืม
โอ้ยเผื่อข้าวเดียว
จัวเป้าคือมงเบิดเนี่ย จับข้าวเดียวเลย
อืม
มันยำง่ายกว่าเนื้อ
สบาย
อืม
เสียกา
นั่น ลงคนก็ว่ามากินฟ้าเนาะ
มันมีพันธุ์เกษตรที่จะมันออกตลอด
เนี่ย
ครับ มันบ่ขมนะ อืม บ้านเขามันเดี๋ยว เขาบ่เมาหลาย <laughs> อัดด้วยดิเนี่ย
อัดว่า
เตี้ย
ว่ารวดรวดว่าลงผมว่ากันไปรวดว่าอย่าง
บายบายเขาน้ำมันค่อยบ่เมาหลาย
เอาเขาน้ำกินน้ำเอือนน่ะ
มันได้ออกกว้างกว่าตัวผมนี่ไหม
เออ
มันคือจังแต่ละเนี่ย
โอ้ยคักเดียว อืม
ขอเด้อ คันว่าได้ออกกล้องนะ
หั่นบ่เป็นอะไรเด้อพี่น้องเด้อ แค่อยากได้กินเป็นล่ะ คือบ่บันไดไปโคตรเลย
เดี๋ยวผมตีให้
เฮ็ดจังหวัดนะเอ็น
เดี๋ยวผมให้นี่ผมไปให้เดี๋ยว
นี่
บายจะค้ำก่อน ค้ำเลยคน
เอาคำนี้รถ
เดี๋ยวเพิ่นจะตื่น
เออจะตื่นดิ บ้ามรถเนาะ
กินโทรศัพท์เนาะ เป็นแบบ
บอกกันเนาะ
ว้ายเขากินคำนี้เป็นเสียบหยังเนาะ
อดซื้อบ่ได้เลยบัดนี้
ครับ
เป็นเขากินเรายากนะ อันเนี้ยมันจำจูนะจูกัน มากินกับบ่แซ่บซ้ำ
โอ้มีดไหมดวงใหญ่เป็นตาย่านเนาะ
อืม
มีดมันดวงมันบ่นะฮะ ล้างกันโทรศัพท์อ่ะ
มาครับแซ่บๆน้ำพยมวนครับมื้อนี้
น้ำไว้น้ำก็ยังบ่ขาดเลย
ทั้งใกล้ก็ดีทั้งไกลก็ดีครับ
มันอันนั้น
ต่างประเทศก็ดีครับมาเด้อกินข้าวน้ำพยมวนครับมื้อนี้ซอยจุครับ พอดีทีมงาน ถึงหลวงของเราเพิ่นมาเล่นน้ำครับทั้งทากไฟหวาน ก็เลยซอยจุสู่คนกินครับมื้อนี้
โดนๆมาถี่ดิ
โดนมาทีแล้ว
ไปอวดบ่แม่นเบิ่งนั่นไล่สดอยู่ติ
บ่เห็นหรอก
ฮะ
บ่เห็น
เราสิบ่นอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่
มือแรงเลย
โดนมาถี่ดิ
คนบ่ได้ติดตาม ค่อยมันเด้งขึ้นทีหลังเนาะ
คอยมาเรื่อยอยู่
ครับ คนติดตามนี่เด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้นรถนะ
คนผู้ติดตามแม่นอยู่
ครับ
อยู่บ่เจ้าอั่นบ่กินเหล้าเที่ยวได้ติเดี๋ยวนี้
ฮะ
แต่กินจะกินบ่เหล้า
กินแล้วคือกันแล้ว ตามตามนั้นแล้ว
ยังคือเผาบัดน่ะ
อืม
กินหลายเลยเด้อ
มันมองบ่รู้เรื่องรู้ราวพวกขับรถล้มมันนี่ได้ก็บ่ล้มหรอกที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ล่ะ
อืม ครับ
พาเจ้าของล้มแบะล้มแบะเลยเซากินนะบัดนี้อีกนึงว่าเจ้าของซื้อรถใหญ่นำนะก็เลย
ครับ
เซากินซื่อๆเนาะ แต่ว่ายาสูบนี่เซาแท้ เพราะว่ามีโรคประจำตัวเพราะว่าสูบจะจัดมันไอไหม
ครับ ครับหมอหามแล้ว
เออบ่เพิ่นบ่หาหรอกแต่ว่าเจ้าของเซาอยู่มันไอเป็นเรียกเลยเซานะ
ฮอดบ่ได้ติเดี๋ยวนี้
อืมอันนั้นบ่
โอ้ฮอดไอเป็นเรื่องสามเดือน
อืม
กับบ่เท่าตอนนี้ก็
โอ้เอาว่าพี่คนมาอีกแล้ววะ
เนาะ
ใส่เข้าไปน้องควันน่ะ
อืม
แต่ว่าดีมันบ่ได้ต้มผมเลยบ่ใส่นะ เอิ้นเพียนะเพียมันต้อง หัวมันสุกก่อนนะ
พวกนี้ละน้องขวัญอะไรกันเนาะ
ครับน้องควันใส่น้องควัน อย่าเผ็ดหลายเด้อ ใส่เพิ่มไปเลย
แต่บ่ฮักเบิดซ้อนได้บางไหนน่ะ
บ่กันผู้ใดนั่นเอากัดพริกใส่เอา
โอ้ข้าวคั่วนี่สะใจเลย ได้หลาย
เอาตาไปเลยเด้อครับ
อืม
มาก่อน
เมื่อนั้นพยังว่าเราไปเกี่ยวของนะ เราบีบประกวกใส่บีบน้ำปลาใส่น้ำมันนั่นแล้วอะไรโอ้นี่ละนั่นว่าโอ้เป็นแต่หัวแต่เมื่อนั้น มันย่ำแดงกับหัวขวนย่ำแดงก็จะหัวขวนเราไม่ยังหัว
พระเยซูขาดบ่ได้ใส่ลงไป
อืม
หลายหลายเตี๋ย
ใส่หลายเสียบหลายเนาะ
โคตรโอ้
อืม
อย่าให้ไล่สายผมบอกกว้างนักไหล
คันแม่นมีเพียเขาก็บ่ได้ใส่น้ำปลาหลายนะ
ผัก
โอ้พี่เรื่องผมเขียวดีไหม
ผักใส่เนี่ย ผักเนี่ย มีดอยู่ฝั่งไหน
เอามันบ่ได้ยากเลยล่ะนี่เด้
โอ้พี่แม่เอาผู้เขียวดีเอาเขียว
ว้ายผมก็ยำบ่ขาดด้วยกันนะ
อืม
แต่มีก็ยังบ่อยากหั่นเข่าแม่
ใช้ขาคิดดีว่ะ
วันนี้คืออย่างแต่อันนี้ตียอมเลยเนี่ย
คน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 ไป
คนแล้ว
จริงๆมันก็เลย
นี่ผักที่อยู่ว่าจับเนี่ย
เดี๋ยวจะตับมึงหน่อยช่วงนะ เพราะตอนนี้มันจะโดดเสียง แสดงว่าบ่ทันตาย
เออเดี๋ยวม้วนใส่
เจ้าบ่ดีบ่แม่นดอก ถ้าแขวดีๆคือสมัยเป็นบ้าวน้อยน่ะโอ้ย นี่สิคัก เอาตาแล้วยางไปทางไหน
ไปทางเดียว
ไปเด้อมาเด้อ
มามา
หลังนี้แหละครับ
เรา
เราอยู่นี่ละ
นี่ไงพอบินนะ
มาซอยจุมา
ไว้
มาครับมา
ว่างไปเนี่ย
อันนี้
เชียงไฟอ่ะ
ว่างครับ
ไป
ไปใช่
ไม่ยังงึม
เอาพูดเป็นงานอย่าง
สูบ
โอ้
ไปเดี๋ยวพยายามไป
พอท่านนี้อย่างนั้นเขาก็อาบน้ำห้อนไว้มันพอเราใจขาดไม่ยังรู้เดี๋ยวไว้แล้วไว้
เข้าทั้งใดนะฮะเข้าหน้าบ้านนคร
บ้านเขาได้อำบ้านเคยอำ
เออ
ทางนั้นละ แต่ว่าเขาต้องขอยายนี้ว่ายายนี้ขึ้นกับบ้าน นี่น้อย ต้องโอ้ยนั่นเพิ่นต้องเพิ่นจอดทางก็ได้เนาะ
ว่าเพิ่น มันจะจอดหน้าบ้านกับพรพี่โอนอำพรพี่
เออ ติดหัวยายนี้เนี่ยบ่
ป้า
คือเข้าทั้งบ้าน
มันขมพินิจเนี่ยขมบาน
บ้านรู้ไซอำละ
บอกเข้าทั้งที่บ่ได้กันเถอะ
เขาซอยสีทางเช้าอ่ะ
เออ
ได้มันต้องเป็นหลังบ้าน
อีกว่า
โอ
มัน้เป็นหลังบ้านทั้งนี้
เออ
เออเจ้าก็ได้เห็นว่า
มันก็บ่ยากหรอกเข้าไปตั้งหน้าบ้านคุยอำนั่นก็เฮาต่อก็ต่อตู้
เออ ขึ้นจากต้น
ว่าที่
อีก
แต่ลืมเรื่องก็น่าจะเป็นมื้อน่ะมื้อนี้กินบ่ทันดอก
หาปลามาท่านแล้วท่านเลยหาปลาแล้วพอดี เมียยังแล้วไปวิ่งเบิดเลยไปกัน
เออเดี๋ยวก็สิขอไปข้างในก็สิขอ
โอ้ย
ว่าหาตะวุดก่อนนะ
มาเด้อครับเด้อมากินของกันครับ ซอยจุครับมื้อเนี่ยบ่เน้นเขาเน้นซอยอย่างเดียว <laughs> มื้อนี้ แซ่บๆน้ำพญมวนครับมื้อเนี่ยมาเด้อ
อยู่เงี้ยของเลย
หัน นั่นแหละมันก็เป้ยนั่นแหละมันก็
โอ้ พญมวนอยู่ครับบางงี้
เออ
<laughs> ลองมือกันนะ โอ้เฮ้ย
ตัว
หาตะวุดก่อน เอาบ่โอ้คันแท้อันดอกๆอ่ะ
โอ้
กำลังว่าที่ตั้งใจก็ใส่แม่ผมมาก่อยากขึ้นมือทีนี้
เอา คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเด้อ
มา
ฝากกดติดตามฝาก
มาดูมา
กดครับจากใครนะครับเด้อ
อยู่บ้านน้ำมันนี่แล้วเรากำลังลงคลิปเลี้ยวอยู่น่ะ
คลิปนี้พ่อมน ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับ
ฮะ
กันถ้าอันใดออกมา
กินเขากินเขา
บ่เหมาะบ่ควร ขอโทษขออภัยหลายครับ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นมากินดิบแล้วนะครับเด้อ
เราเอาเนี่ยมาซอยอีก
เอาคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
เอาเรามาให้ซอยเลยนี่แม่กำลัง